ช่วงภาพประทับใจซีเกม สนับสนุนโดย Eagle อีกขั้นของ ดี แท็ก Phone
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงภาพประทับใจซีเกมครับ ซึ่งวันนี้ผมริกกี้ครับ ก็ยังคงพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมเบื้องหลังการฝึกซ้อมนะครับของทัพนักกีฬาไทยของเรานั่นเองที่จะเดินทางไป แข่งขันซีเกมนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะฮะอีกหนึ่งกีฬาซึ่งถือว่าเป็นกีฬาที่โอ้โหแฟนๆที่ติดตามรวมถึงนะฮะกองเชียร์ชาวไทยเนี่ยให้ความสนใจนั่นก็คือกีฬาเทควันโดโอ้โห เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่าว่าเขาจะต้องมีการเตรียมตัวฝึกซ้อมอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามเลยครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับเจ้าของเหรียญทองแดงกีฬาโอลิมปิกนะฮะปี สองพันสิบสอง ที่ลอนดอนนะฮะประเทศอังกฤษนั่นเองนะฮะสวัสดีน้องเล็กครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวอีกสักนิดนึงชื่อจริงนามสกุล
ค่ะ สวัสดีค่ะ เล็กชนาทิพย์ซ้อนขำค่ะ นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยค่ะ
นี่เป็นไงครับสุดยอด ตอนนี้กำลังฟิตซ้อมเพื่อเก็บตัวไปแข่งชิงแชมป์โลก
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกในเดือนพฤษภาค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ ranking อันดับเราอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณ หกถึงเจ็ด ค่ะ
หกเจ็ด
ค่ะ
จากทั่วโลก
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ นี่ก็คือเนี่ยฮะนักกีฬาเทควันโดไทยของเรานะน่าภาคภูมิใจมากนะครับเพราะว่าติดเขาเรียกอะไรติดอันดับ top สิบ เลย
ค่ะ
นะฮะแล้วตอนนี้ก็กำลังฟิตซ้อม
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นไงครับตอนนี้มีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนที่นู่นอากาศแตกต่างจากบ้านเราด้วย
ค่ะ
นะฮะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ซ้อมอะไรกันอยู่ฮะ
ก็พร้อมทั้งสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ก็เหลือปรับสภาพเรื่องเทควันโดที่เพิ่งกลับมาฝึกฝึกซ้อมเต็มที่ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการบาดเจ็บ แล้วก็ไปพัก รักษาอาการบาดเจ็บกลับมาฝึกซ้อมเทควันโด ก็พยายามปรับสภาพร่างกายให้ชินกับการเตะ แล้วก็ต้องคอยเช็คเรื่องอุณหภูมิก็ที่นู่นจะหนาวกว่าที่ไทย
ครับ
เยอะพอสมควร แล้วก็เลยปรับสภาพยากเวลาด้วย
เวลาด้วย ตอนสุดท้ายนี้ขอแรงเชียร์จาก
ค่ะ
คุณผู้ชมหน่อยดีกว่านะฮะคุณเล็กครับ
ก็ขอกำลังใจเชียร์พวกเราทัพนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ ฝากแฟนๆกีฬาทุกคนติดตามผลงานพวกเราทัพนักกีฬาเทควันโดไทยทุกคนในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศรัสเซียด้วยค่ะ
ครับผมรวมถึงนะฮะกีฬาซีเกมด้วยนะฮะบอกว่าเดี๋ยวมีน้องๆเพื่อนๆเราต้องไปนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แข่งขันนะฮะที่ซีเกมด้วยนะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักเทควันโดไทยนะฮะทุกคนเลยรวมถึง
ได้
ทุกนักกีฬาไทยนะที่จะเดินทางไปแข่งขันซีเกมนั่นเองนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องเล็กมากนะฮะมาร่วมพูดคุยเดี๋ยวต้องปล่อยให้น้องเล็กเข้าไปซ้อมนี่ตอนนี้ข้างหลังนะฮะก็เริ่มจะฟิตซ้อมแล้วเอ้ยถามนิดนึงวันนี้โค้ชเชมาไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ โค้ชเชไม่อยู่ค่ะ ติดธุระ ใช่ค่ะ
แล้วเขาเขาเขาดุจริงไหม
ก็ดุค่ะ
ดุอ่ะโอ้สุดยอดนะฮะวันนี้ไม่ได้เจอโค้ชเช <laughs> ไม่เป็นไรแต่ว่าได้เจอทัพนักกีฬาไทยที่เห็นอยู่ด้านหลังนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวให้น้องเล็กไปซ้อมเลยนะครับส่วนผมเดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วสำหรับช่วงนี้นะฮะของผมริกกี้นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับทัพนักกีฬาไทยของเรานะฮะโดยเฉพาะเทควันโดวันนี้ที่เรามาพูดคุยกัน ก็คงจะคว้าเหรียญทองไม่ว่าจะเป็นนะฮะเหรียญทองระดับโลกนะฮะหรือว่าจะเป็นซีเกมที่กำลังจะถึงนี้นะครับให้พี่น้องชาวไทยได้มาเป็นของขวัญนั่นเองนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับส่วนวันนี้ครับผมริกกี้ครับก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าผมจะไปที่ไหนติดตามได้ครับส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
มาถึงช่วงภาพประทับใจซีเกมในช่วงนี้ครับ เรามีเกมให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกันครับ เพียงทายว่าภาพที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพของนักกีฬาท่านใด ก็ไม่ยากเลยนะครับ ส่งคำตอบโดยพิมพ์ ที เอ็ม เว้นวรรคตามด้วยคำตอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่หมายเลข สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ส่วนของรางวัลครับที่ผู้โชคดีจะได้รับนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือ ดี แท็ก รุ่น Eagle สี่จุดห้า สีไทเทเนียมจำนวน หนึ่ง รางวัล และเสื้อยืด ดี แท็ก เดือนละ ห้า รางวัลครับ โดยจะมีการจับรางวัลทุกวันพุธครับ และประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์แรกของเดือนถัดไปครับ